อ่ะเอาไป
อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
อ่ะคนนำหน้าไป ยี่สิบสองตุลา
ไป ไปแปะ
โกอุ้มน้อง
สองพันเท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
เฮ้ยมาช็อกโกแลตวิวอีกรอบนึง คราวนี้จะน่ากลัวแค่ไหนมีเชอรีนมาด้วย
อ่ะเดินดูทางด้วยนะ
ใครจะนำหน้าเฮียแค่แค่
ช่วยระวังหน้าระวังหลังกันด้วย
แอนนาเบลล่า
ช่วยดูแลกันด้วยนะทุกคน เฮ้ยแล้วจะเชอรีนจะนอน จะนอนหลับปะเนี่ย
เชอรีนนิ่งเลยอ่ะ
ก็เหมือนในเคส อ้าว
อย่าจะไปถ้าเรามันโตแล้วอย่าไปหลอกมันนะ มันโตแล้วอย่าไปหลอกมันนะ
อ้าว เฮียเคสจะกินข้าวตรงนี้เหรอ โอ้ยทำทำ เฮ้ย
เฮ้ยคนนี้ไม่ได้ผีเหรอ ผีหรือคนคะเนี่ยผีหรือคน
น้อง
เขาเป็นคนเหรอ
น้องก็เป็นกุมาร
เขาเป็นกุมารเหรอ
เอามาแล้วนะระวังนะ <laughs> เดี๋ยวดูนะเชลินเชลินเชลินกลัวแล้ว โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ปอบเลยปอบเชลินเลยปอบเชลินเลยเชลินเก่งมาก
หน้าตาเหมือนร้องเลย
ไหนดูสิ
เก่งจริงๆเก่งที่สุดในโลกเลย
เก่งมากเก่งมาก
เก่งที่สุดในโลกเลยนะคะ โอ้ขวัญได้ฝันมาโอ้ป๊าป๊าหลอกเข้าไปใช่